ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินศิริราช เปิดลงทะเบียนอาสาสมัครกู้ชีพโรงพยาบาลศิริราช ประสานงานแจ้งเหตุฉุกเฉินผ่าน Line Official โดยมีหน้าที่ดังนี้ค่ะ หนึ่ง อาสาสมัครกู้ชีพโรงพยาบาลศิริราช ช่วยนำทางรถพยาบาลฉุกเฉินไปสถานที่เกิดเหตุ สอง กรณีเส้นทางเข้าถึงสถานที่เกิดเหตุคับแคบ อาสาสมัครกู้ชีพโรงพยาบาลศิริราช พาทีมปฏิบัติการซ้อนรถจักรยานยนต์ เพื่อให้ไปถึงตัวผู้ป่วยได้รวดเร็วขึ้น สาม อาสาสมัครกู้ชีพโรงพยาบาลศิริราช ช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้น ก่อนทีมปฏิบัติการไปถึง ท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินศิริราช เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง ภายในวันและเวลาราชการค่ะ สวัสดีครับ ผมนายเก่งกล้าเกินร้อย รหัส เอฟ อาร์ หนึ่งหกหกเก้า สนใจลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครกู้ชีพ โรงพยาบาลศิริราช ประสานงานแจ้งเหตุฉุกเฉิน ผ่าน Line Official ครับ รับทราบข้อมูล โดย code name ของท่านคือ อี เอ็ม เอส underscore หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ สำหรับขั้นตอนการสมัครอาสาสมัครกู้ชีพโรงพยาบาลศิริราช ประสานงานแจ้งเหตุฉุกเฉินผ่าน Line Official มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แอดไลน์อาสากู้ชีพศิริราช และเลือกอาสาศิริราช สอง เลือกสมัครอาสา สาม กรอก code name ที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่และกดยืนยัน สี่ กรอกชื่อนามสกุล รหัส เอฟ อาร์ เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ที่สะดวกในการรับแจ้งเหตุ จากนั้นกดลงทะเบียน ห้า เมื่อกดลงทะเบียนเรียบร้อย ระบบจะแสดงผลข้อมูลอาสาที่ได้ทำการสมัครไป หก หลังจากนั้นอาสาสมัครจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่อนุมัติเปิดการใช้งาน เจ็ด เมื่อเจ้าหน้าที่อนุมัติแล้ว ขั้นตอนการลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครจึงจะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ